ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ถือไว้หน่อยเป็นวันเกิดนะฮะทั้งคู่เดี๋ยวแป๊บนึงขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะขอสัมภาษณ์นิดนึงในตัวเป็นตัวแทนของแฟนคลับนะฮะ เป็นไงบ้างสำหรับคู่นี้เราติดตามกันนานแค่ไหนแล้วความน่ารัก
ติดตามก็คือติดตามมา2 ปีแล้วค่ะ แต่ข้าวตังก็ ตั้งแต่เริ่มมีประกาศออกมาว่าจะเล่นต้นปีก็คือกันก็ติดตามก็ เท่าที่สัมผัสน้องก็คือน้องน่ารักทั้งคู่เลย ก็ น้องมีความเป็นกันเองอะค่ะ แล้วก็ไม่ถือตัวกับแฟนคลับคือแบบน้องยิ้มง่ายไปหาแล้วเหมือนมันได้พลังตลอดเวลาค่ะแบบกลับไปอะ คือ มันมีพลังจากไหนก็ไม่รู้อะทำให้รู้สึกดีทุกครั้งก็ อยู่คู่กันตรงนี้นานๆนะพวกเราก็จะอยู่กินข้าวกันไปนานๆ
อยู่เป็นพลังของแฟนคลับไปนานๆนะครับผมอ้าวฝั่งนู้นตัวแทนอวยพรวันเกิดหน่อย คือเกิดเดือนเดียวกันทั้งคู่นี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะอวยพรหน่อยฮะ
ก็สุขสันต์วันเกิดก็ขอให้ทั้งฟอร์แล้วก็มีความสุขมาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ปรบมือได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มีอีกไหมมีอีกไหม มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ถ้างั้นเราให้ ฟอสกับข้าวตังนะครับพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยดีกว่านะฮะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคู่เดือนเกิดของคู่ใช่ไหมฮะอ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับเชิญ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอกันในวันนี้ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกเลยจนวันนี้นะครับ ตอนแรกก็แค่ทุกคนมาเจอกันวันนี้ก็ดีใจแล้ว ยังเซอร์ไพรส์อีกขอบคุณ